สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันในวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด นะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนะครับ ให้ไป สี่ คู่นะครับ คู่แรกครับ ไบรตันพบกับคริสตัลพาเลซครับ คู่นี้ผมให้วางไบรตันนะครับ กินเต็มครับคู่นี้ ไบรตันเปิดบ้านเอาชนะพาเลซไป สี่ ประตูต่อ หนึ่ง นะครับ ส่วนคู่ที่สองนะครับ บาเยิร์นมิวนิกพบกับมุนเช่นกลัดบัคครับ คู่นี้แฮนดิแคปเปิดออกมา บาเยิร์นมิวนิกเป็นต่อที่ สอง ลูกครึ่งครับ คู่นี้ผมให้รองกลัดบัคก็เข้าอีกหนึ่งตัวนะครับ บาเยิร์นชนะแค่ สามหนึ่ง คู่ที่สามนะครับ โฟซิโนเน่พบกับ เอซี มิลานนะครับ คู่นี้มิลานบุกมาเยือนเป็นต่อที่ครึ่งควบนะครับ คู่นี้ผมวางให้มิลานชนะ ก็ไปเป็นไปตามเป้านะครับ มิลานบุกมาชนะ สาม ประตูต่อ สอง ครับ กินครึ่งหนึ่งนะครับ คู่ที่สี่ คู่สุดท้ายนะครับ อาราเบสพบกับบาร์เซโลนา คู่นี้ผมวางบาร์ซ่ากับแฮนดิแคปครึ่งควบนะครับ คู่นี้บาร์ซ่าบุกมายิงอาราเบสถึงบ้าน สาม ประตูต่อ หนึ่ง ก็กินเต็มนะครับ สี่ คู่นะครับ เข้าทุกตัวนะครับ ใครที่ตามก็ ชื่นมื่นนะครับ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ วันนี้ครับมีมาฝากอีก สี่ คู่เช่นเคยนะครับ เราไปเริ่มที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่แรกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้จะเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดต้อนรับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ คู่นี้ เริ่มเตะเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ผลงาน head to head นะครับ เจอมา ห้า นัดหลังสุดนะครับ แมนยูชนะ สาม ครั้ง เวสต์แฮมชนะ สอง ครั้งนะครับ ถือว่าสูสีกันนะครับ ส่วนฟอร์ม หก นัดหลังของเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ช่วงนี้ก็กลับมาดูดีขึ้นมากนะครับ หก นัดหลังนะครับ แพ้แค่หนึ่งนะครับ ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งบุกชนะวูฟแฮมตัน สี่ ประตูต่อ สาม แบบสุดมันและ ระทึกยันวินาทีสุดท้ายนะครับแมนยู ส่วนขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ หก นัดหลังชนะ หนึ่ง เสมอ สี่ แพ้ หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเสมอกับบอร์นมัธ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านอยู่อันดับที่ เจ็ด ครับ แข่ง ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบเอ็ด เสมอ สอง แพ้ เก้า มี สามสิบห้า แต้ม ส่วนทีมเยือนขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ อยู่อันดับที่ หก ของตารางครับ แข่ง ยี่สิบสอง นัด ชนะ สิบ เสมอ หก แพ้ หก มี สามสิบหก แต้มนะครับ ถ้าคืนนี้แมนยูเอาชนะได้นะครับ แมนยูจะขึ้นไปอยู่อันดับ หก แทนนะครับ เรามาดูนะครับความพร้อมของทั้งสองทีมครับแมนยูนะครับของกุนซือเอริกเดนฮาร์กนะครับก็วันนี้จะไม่มีชื่อของอองโตนี่มาซิยาลเมสันเมาส์ไทเรลมาเลเซียนะครับสามแข้งเดี้ยงที่ยังไม่หายเจ็บนะครับ คาดว่าวันนี้ครับก็จะใช้ลาสมุสฮอยลุนนะครับออกสตาร์ทยืนหน้าเป้า มีกานาโชบูโน่แฟร์นันเดสและมาคัตแรดฟอร์ดนะครับคอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลัง ส่วนขุนค้อนเวสต์แฮมของกุนซือเดวิดมอยนะครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านเจ้าให้กับบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ความพร้อมวันนี้ครับ วันนี้จะได้วลาดิเมียร์คูฟาวนะครับพ้นโทษแบนกลับมายืนประจำการได้อีกครั้ง ส่วนในรายของซาอิดเบนราม่าก็ติดโทษแบนอยู่นะครับ ลูคัสปาเกต้ากับมิเคเอลอันโตนิโอก็ยังเจ็บอยู่ลงไม่ได้แน่นอนนะครับคาดว่าวันนี้นะครับเดวิดมอยจะใช้จารอดโบเว่นออกสตาร์ทเป็นหน้าเป้า แล้วก็มีโมฮัมเหม็ดคูดุสเจวอสเพานะครับคอยสร้างสรรค์เกมรุกอยู่ด้านหลังนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นต่อที่ครึ่งควบลูกครับคู่นี้แมนยูกำลังใจมาเต็มนะครับวันนี้ก็ตัวหลักๆพร้อมลงสนามกันแทบทุกคนนะครับ ครึ่งควบวัดต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดสนามโอลด์แทฟฟอร์ดทุบเอาชนะขุนค้อนเวสต์แฮมได้ครับ คู่ที่สองครับเราก็อยู่ในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นคู่บิ๊กแมตช์ ของพรีเมียร์ลีกประจำค่ำคืนนี้นะครับปืนใหญ่อาร์เซนอลครับจะเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมต้อนรับหงแดงลิเวอร์พูลคู่นี้เริ่มคิกออฟเวลาห้าทุ่มครึ่งตามเวลาบ้านเรานะครับ ผลงานห้านัดหลังที่เจอกันมานะครับอาร์เซชนะหนึ่งเสมอกันสองและลิเวอร์พูลชนะสองนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังของเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดครับก็เพิ่งบุกชนะฟอเรสต์ได้นะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษสองประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลนะครับช่วงหลังๆมาฟอร์มเริ่มกลับมาเข้าที่นะครับหลังจากที่พักหนึ่งนะครับ ฟอร์มหลุดนะครับเดี๋ยวแพ้เดี๋ยวเสมอนะครับตอนนี้ก็กลับมาชนะรวดทั้งสองนัดนะครับไล่ตั้งแต่ชนะพาเลซ ห้าศูนย์ นะครับแล้วก็บุกไปชนะฟอเรสต์ สองหนึ่ง นะครับ ส่วนทีมเยือนครับหงแดงลิเวอร์พูลครับแข่งหกนัดชนะห้าเสมอหนึ่งนะครับไม่แพ้ใครถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเอาเชลซีกับสแตมฟอร์ดบริดจ์ไม่ถูกนะครับสี่ประตูต่อหนึ่ง อันดับตารางคะแนนตอนนี้นะครับ อาร์เซนอลอยู่อันดับที่สามครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบสี่เสมอสี่และก็แพ้สี่มีสี่สิบหกแต้มครับส่วนหงแดงลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงนะครับตอนนี้แข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบห้าเสมอหกและแพ้แค่หนึ่งมีห้าสิบเอ็ดแต้มแต้มนำรองจ่าฝูงอย่างแมนซิอยู่ห้าแต้มนะครับสำหรับหงแดงลิเวอร์พูล เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านปืนใหญ่อาร์เซนอลนี่ครับวันนี้ครับมิเกลอาร์เตต้าจะไม่มีทาเคฮิโร่โตมิยาสุนะครับที่ติดภารกิจรับใช้ชาติอยู่นะครับก็ยังไม่กลับมานะครับส่วนพวกโยแรนทิมเบอร์ฟาบิโอวิเอราก็เป็นสองแข้งที่ยังไม่หายบาดเจ็บนะครับ คาดว่าวันนี้ครับอาร์เตต้าจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม ครับมีบูกุโยซาก้ากาเบรียลเชซุสและกาเบรียลมาติเนลลี่เป็นสามประสานในแนวรุกนะครับวันนี้แดนกลางจะวางเอลมิสมิธโรดิคันไรส์และมาตินโอเดกาดคอยปั้นเกมรุกนะครับ ส่วนทีมเยือนหงแดงลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปนะครับที่จบฤดูกาลนี้นะครับเราอาจจะไม่ได้เห็นเจอร์เกนคล็อปวาดลวดลายนะครับกุนซือ เฮฟวี่เมทัลอีกแล้วนะครับเพราะประกาศอำลาลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ก็ฟอร์มเยี่ยมครับนัดล่าสุดก็เพิ่งเปิดบ้านถล่มเอาชนะเชลซีไป สี่หนึ่ง วันนี้จะไม่มีวาตารุเอนโดนะครับไม่มีเตียโก้คันทาร่าเชลมาติบคอตาซิมิกาสสเตฟานไบเซติกนะครับ ก็ เป็นเหล่าแข้งเจ็บที่ไม่สามารถลงสนามได้นะครับ แต่ตัวหลักๆก็อยู่กันครบนะครับมีเดียโก้โชตาดาวินนูนเยสและหลุยส์ดิอาสนะครับเป็นสามประสานในแนวรุกแดนกลางครับวันนี้จะวางอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์โดมินิกโซบัลไลและ เคอร์ติสโจนนะครับคอยประสานงานเกมรุกอยู่ด้านหลังนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้อาร์เซนอลเป็นต่อที่ปอปาตากลมนะครับคู่นี้นะครับผมชอบลิเวอร์พูลนะครับ ด้วยฟอร์มที่ร้อนแรงนะครับไม่แพ้ใครมาหกนัดนะครับและ ความมั่นใจความกระตือรือร้นนะครับที่จะทำเพื่อนายใหญ่อย่างเจอร์เก้นคล็อปเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะจบฤดูกาลนะครับผมว่าวันนี้เด็กลิเวอร์พูลใส่เต็มที่แน่นอนนะครับหากวันนี้ลิเวอร์พูลบุกมาชนะได้นะครับก็จะทิ้งห่างซิตี้นะครับ ไป แปดแต้มนะครับแต่แข่งมากกว่าแมนซิหนึ่งนัดนะครับ ก็วันนี้ครับแฮนดิแคป อาเซต่อปอปาผมชอบลิเวอร์พูลครับคู่นี้ให้ลองลิเวอร์พูลนะครับ คู่ที่สามครับเราข้ามไปที่ศึกลาลิก้าสเปนวันนี้ก็จะเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ในลีกลาลิก้าสเปนนะครับวันนี้เรอัลมาดริดครับจะเปิดสนามพบกับแอตเลติโกมาดริดนะครับคู่นี้ก็จะเริ่มคิกออฟเวลาตีสามตรงตามเวลาบ้านเรานะครับ ผลงานห้านัดหลังที่เจอกันมานะครับแอตมาดริดชนะหนึ่งเสมอกันสามและเรอัลมาดริดชนะหนึ่งนะครับก็สูสีกันครับคู่นี้ เรามาดูฟอร์มหกนัดหลังของเจ้าบ้านเรอัลมาดริดกันนะครับชนะห้าเสมอหนึ่งครับไม่แพ้ใครนัดล่าสุดครับเพิ่งบุกชนะเคตาเฟ่ในศึกลาลิก้าสเปนไปสองประตูต่อศูนย์ส่วนทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดนะครับหกนัดหลังสุดก็ฟอร์มเยี่ยมเหมือนกันนะครับไม่แพ้ใครชนะห้าเสมอหนึ่งนัดล่าสุดครับเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะราโยบายิกาโน่ไปสองประตูต่อหนึ่ง อันดับตารางคะแนนตอนนี้ครับเรอัลมาดริดอยู่อันดับหนึ่งนะครับเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้นะครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบแปดเสมอสามแพ้หนึ่งมีห้าสิบเจ็ดแต้ม ส่วนแอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่สี่ของตารางครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบห้าเสมอสองแพ้ห้ามีสี่สิบเจ็ดแต้ม เรามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านเรอัลมาดริดกันก่อนนะครับวันนี้ครับคาร์โลอันเชลตินะครับจะไม่มีติโบกุตัวเอแดมิลิเตาดาบิดอาราบ้า ขณะที่ลูก้าโมดริชนะครับก็ เพิ่งประกาศย้ายทีมไปนะครับใน หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับไม่ทราบว่า อันเชลติจะเอาลงสนามหรือเปล่านะครับต้องรอดูนะครับ คาดว่าวันนี้ครับก็จะใช้ระบบ สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับมี โรดิโก้กับวินิซิอุสจูเนียร์เป็นคู่หัวหอกครับวันนี้ แดนกลางครับจะวางจูดเบลลิงแฮมออเรเลียงชัวเมนี่โทนี่โครสและเฟเดริโกบาเบเด้นะครับคอยขับเคลื่อนเกมรุก ส่วนแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนนะครับของกุนซือเดียโกซิเมโอเน่ครับวันนี้จะไม่มีโตมัสเลอมาเซซ่าอัสปลิกวยต้านะครับ รวมไปถึงกองหลัง ตัวเก่งนะครับอย่างโคเซ่ฮิมิเนสนะครับก็ บาดเจ็บครับต้องพักอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับก็คาดว่าวันนี้นะครับเดียโกซิเมโอเน่จะใช้อองตวนกรีซมันกับอัลบาโรโมราต้าเป็นคู่หัวหอกนะครับ ส่วนในรายของโรดิโกเดลปอลโกเก้ปาโบบาริออสและซามูเอลลิโนก็จะคอยขับเคลื่อนเกมลุกอยู่ด้านหลังนะครับ แฮนดิแคปเปิดออกมาให้เรอัลมาดริดเป็นต่อที่ครึ่งควบนะครับคู่นี้ผมก็ยังชอบเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดอยู่นะครับ สนามซานติอาโกเบอร์นาเบลเป็นเป็นเป็นมนต์ขลังนะครับในการที่เจอกับทีมแบบนี้ทีมแบบว่าระดับหัวหัวนะครับผมมองว่ามาดริดนะครับครึ่งควบอยู่ต่อได้ครับคู่นี้ผมชอบเรอัลมาดริดนะครับ คู่ที่สี่คู่สุดท้ายนะครับของการวิเคราะห์บอลค่ำคืนนี้ครับเราไปกันที่ศึกอิตาลีเซเรียอากันนะครับ วันนี้ครับอินเตอร์มิลานจะเปิดบ้านพบกับยูเวนตุสนะครับเป็นสองทีมหัวแถวนะครับที่มาเจอกันเองนะครับ คู่นี้ก็จะเริ่มคิกออฟเวลาตีสองสี่สิบห้านาทีตามเวลาบ้านเรานะครับผลงานห้านัดหลังที่เจอกันมาของคู่นี้นะครับยูเว่ชนะสองเสมอกันสองและอินเตอร์ชนะหนึ่งนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังของเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานครับชนะสี่เสมอสองไม่แพ้ใครครับฟอร์มยอดเยี่ยมครับนัดล่าสุดเพิ่งบุกเชือดฟิออถึงถิ่นหนึ่งประตูต่อศูนย์ ส่วนยูเว่นะครับหกนัดหลังก็จะเยี่ยมเช่นกันนี่ครับไม่แพ้ใคร นัดล่าสุดครับเพิ่งบุกเสมอเอมโปลีไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนนะครับ อินเตอร์มิลานเจ้าบ้านอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ตอนนี้ครับแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสิบเจ็ดเสมอสามแล้วก็แพ้แค่หนึ่งมีห้าสิบสี่แต้มส่วนยูเวนตุสทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่สองของตารางครับแข่งยี่สิบสองนัดชนะสิบหกเสมอห้าแพ้หนึ่งมีห้าสิบสามแต้มนะครับ เป็นศึกชิงจ่าฝูงเลยนะครับบอลคู่นี้ ถ้าวันนี้นะครับอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเอาชนะยูเว่ได้ครับจะทิ้งห่างยูเว่ไปเป็นสี่แต้มนะครับแต่ในทางกลับกันถ้าวันนี้ยูเวนตุสนะครับบุกมาชนะอินเตอร์ได้ถึงถิ่นนะครับก็จะขึ้นไปเป็นจ่าฝูงและทิ้งห่างอินเตอร์สองแต้มนะครับ เราเข้ามาดูความพร้อมของทางเจ้าบ้านอินเตอร์มิลานนะครับกุนซือใหญ่อย่างซิโมเน่อินซากินะครับวันนี้จะไม่มีเพียงฮวนกวาดาโดเพียงรายเดียว นอกนั้นครับพร้อมลงสนามและข่าวดีคือวันนี้ได้นิโคโลบาเรล่ากับฮาคานซาทาโนกลูนะครับสองกองกลางตัวเก่งพ้นโทษแบนกลับมายืนแดนกลางวันนี้นะครับ คาดว่าวันนี้นะครับจะใช้เราตาโรมาสติเนสกับมาคัสตูรามนะครับยืนเป็นคู่หัวหอกโดยมีเฮนริกมาคิตายานเฟเดริโกดิมาโกฮาคานซาทาโนกลูและดิโคโลบาเรล่านะครับคอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลัง เราข้ามมาดูฝั่งทีมเยือนม้าลายยูเวนตุสนะครับของกุนซือมัสซิมิเลโนอาเลกรีนะครับวันนี้ครับก็จะไม่มีอาคาดิอุสมิลิกที่ติดโทษแบนนะครับหมดสิทธิ์ลงสนามแน่นอนแต่ข่าวดีนะครับจะได้อาเดรียงราบิโอกับเฟเดริโกเคียซ่านะครับแนวรุกคนสำคัญกลับมาฟิตลงสนามทั้งคู่ คาดว่าวันนี้นะครับ อเลกีจะใช้เคนนันยิลดิสกับดูซานวลาโฮวิชนะครับยืนเป็นคู่หัวหอกแดนกลางวันนี้จะวางมานูเอลโลคาเตลลี่เวสตันแมคเคนนี่อาเดรียงราบิโอและฟิลิปคอสติชนะครับเป็นแนวรุกคอยทำเกมอยู่ด้านหลังนะครับ แฮนดิแคปครับเปิดออกมาให้อินเตอร์มิลานเป็นต่อที่ครึ่งครบลูกนะครับคู่นี้ผมชอบอินเตอร์มิลานนะครับ คือฟอร์มการเล่นในบ้านของอินเตอร์นะครับเหนียวนะครับเหนียวมากนะครับแพ้ยากเล่นเล่นในบ้านนะครับอินเตอร์มิลาน ผมคู่นี้ผมว่าอินเตอร์มิลานจะเบียดชนะยูเว่ได้ด้วยสกอร์ที่ไม่ขาดลอยอาจจะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสอง นะครับแต่วันนี้รูปเกมจะสนุกแน่นอนนะครับคู่นี้ผมวางอินเตอร์มิลาน ครบถ้วนนะครับฟุตบอลสี่คู่สองลีกใหญ่นะครับคู่แรกครับ แมนยูพบกับเวสต์แฮมคู่นี้ก็จะเริ่มเตะเวลาสามทุ่มตรงนะครับคู่นี้แมนยูครับฟอร์มกำลังดูดีนะครับเปิดออกมาให้ต่อที่ ครึ่งครบลูกนะครับคู่นี้ผมชอบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านเอาชนะเวสต์แฮมได้แบบไม่ยากเย็นนะครับ คู่ที่สองครับอาร์เซนอลลิเวอร์พูลครับคู่นี้เตะห้าทุ่มครึ่งนะครับอาเซต่อปอปอนะครับคู่นี้ผมชอบลิเวอร์พูลครับ ลิเวอร์พูลช่วงหลังมานะครับผมรู้สึกว่า หลังจากที่ได้รับข่าวว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับจะ ลาออกหลังจบฤดูกาลนี้นะครับทำให้ บรรดาเด็กๆของลิเวอร์พูลนะครับภายใต้การนำทีมของเจอร์เกนคล็อปรู้สึกมีแรงฮึกเหิมมีแรงกระตุ้นนะครับดูได้จาก สองเกมหลังนะครับที่เจอร์เกนคล็อปประกาศลาออกนะครับสองเกมหลังที่ที่เตะนะครับลิเวอร์พูลถล่มประตูเป็นว่าเล่นนะครับเกมรุกโหโคตรโหดนะครับคู่นี้ผมชอบลิเวอร์พูลให้ลองปอปอลิเวอร์พูลไปนะครับคู่นี้ คู่ที่สองนะครับเรอัลมาดริดพบกับแอตเลติโกมาดริดครับคู่นี้มาดริดเป็นต่อที่ครึ่งควบคู่นี้ผมชอบ เรอัลมาดริดนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดได้นี่ครับ คู่ที่สี่ครับอินเตอร์มิลานพบกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้มางูใหญ่นะครับสภาพทีมพร้อมนะครับไม่มีแค่ฮวนกวาดาโดตัวเดียวนอกนั้นพร้อมลงสนามครับนิโคโลบาเรล่านี่ครับ ฮาคานซันฮานโนกลูเฮนริกมคิตายานนะครับก็ยังอันตรายเสมอในแดนกลางนะครับวันนี้คู่หน้านะครับก็ยังเป็นมาคัสตูรามกับเราตาโรสมาติเนสที่ได้บอลเมื่อไหร่นะครับจบลงสู่ก้นตะข่าย แทบจะทุกลูกนะครับคู่นี้ผมชอบอินเตอร์ใส่อินเตอร์ไปครับคู่นี้ สำหรับวันนี้ครับเรามีกิจกรรมทายผลบอลนี้ครับใครท่านใดที่สนใจอยากจะทายผลบอลนี้ครับรับเครดิตฟรีสองร้อยบาท ไปที่คู่ระหว่างอาเซกับลิเวอร์พูลครับให้ทายสกอร์เข้ามาว่าคู่นี้จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่นะครับใครถูกรับเครดิตฟรีสองร้อยบาทให้แอดมาได้ที่ แอท ที ดี อี ดี บี เอ แอล แอล แปดแปด นะครับถ้าท่านทายถูกรับเครดิตฟรีสองร้อยบาทหรือว่า ถ้าท่านทายถูกแล้วนะครับ แอดไลน์ไม่เป็นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ในช่องคอมเมนต์นะครับก็ไปกดลิงก์แล้วก็ ติดต่อแอดมินนะครับขอเข้ามารับเครดิตฟรีได้เลยสองร้อยบาทนะครับ วันนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเอาไว้พบกับผมได้ในวันพรุ่งนี้นะครับขอให้คืนนี้ทุกท่านร่ำรวยกันทุกคนนะครับกราบสวัสดีครับ